วีรภาพ อวดความสำเร็จของนักสู้ มีกำลังใจไปต่องวดหน้า ถึงจะผิดหวังมาหลายรอบแต่ก็ยังใจแข็งสู้ต่อ ในที่สุดนักแสดงหนุ่ม วีวีรภาพสุภาพไพบูลย์กลายเป็นผู้โชคดี ถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่สี่ถึงสองใบ งานนี้มันก็ต้องอวดความสำเร็จกันหน่อย หลังสู้กันมายาวนาน ทั้งยังเขียนแคปชั่นกำกับว่า นึกได้ว่ายังไม่ได้ตรวจงวดล่าสุดรางวัลที่สี่ สองใบ ก็มาซะงั้น แปดหมื่น บาท จะได้เป็นกำลังใจงวดต่อไป แฮชแท็ก รางวัลของนักสู้ แฮชแท็ก สู้ทุกงวด โดยมีเหล่านักสู้ทั้งเพื่อนๆและชาวเน็ตต่างเข้าไปร่วมยินดีกับการต่อสู้ของนักแสดงหนุ่ม ขอขอบคุณแหล่งที่มาจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ